อันนี้เป็นเทปแรกนะครับที่ลองทำดู ก็ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับเคยมีเพื่อนเขาบอกว่า ใน คอกีตาร์เนี่ยมันจะมี อยู่ 3 5 7 9 12 นะครับ 12 จะเป็นแบบนี้ ครับ เขาบอกว่าอันนี้มีความหมาย ก็คือ ดนตรีมีอยู่ 7 โน้ต 12 เสียงนะครับแล้วก็เวลาที่เราเล่นเนี่ย นอกจากมีจุด mark นี้เสร็จแล้วปั๊บเนี่ย เราจะมีจุด mark ด้านบนด้วยนะครับไว้สำหรับนักดนตรีเอาไว้เล่นนะครับ ครับว่าเราอยู่คีย์ไหนแล้วแต่ว่าถ้าเล่นบ่อยๆหลับ ก็ คือใช้หลับตาเล่นก็ได้ครับพูดง่ายๆก็คือคนที่เล่นดนตรีแบบอินมากๆอะไรประมาณนี้เขาจะไม่ดูเลยประมาณนี้ <laughs> แต่ผมยังไม่ได้ขนาดนั้นหรอกครับ แต่ว่าวันนี้ คิดงานไม่ออกก็เลยหยิบกีตาร์มานั่งเล่นแล้วก็เลย ลองอัดเทปแรกดูนะครับ ทีนี้มาดูสายเปล่านะครับ E A D G B E นะครับถ้าไล่สายเปล่า A สาย 5 นะครับ A B C D F G A เสียงสายเปล่ากับช่องที่ 12 เสียงเดียวกันนะครับ เนี่ยครับเป็น harmonic นะครับ เรามาเล่นเพลงที่แบบว่า น่าจะ เหมาะสำหรับการฝึกในการเล่นแล้วก็ในการเล่นกีตาร์นะครับก็คือเพลงส้มสารนะครับ E minor นะครับแล้วข้ามไป C ครับ แล้วก็ลง D อันนี้ลง G นะครับพอ G เสร็จแล้วปั๊บขยับมาอีกเป็น A นะครับ นะครับได้ทั้งสองคีย์จะเล่นคีย์ไหนก็ได้ขึ้นอยู่กับ ที่จะสร้างนะครับปกติ เสกโลโซรู้สึกว่าเขาจะตั้งสายไปอีกแบบหนึ่งนะครับ แต่ปกติแล้วผมจะเล่นคอร์ด G ไม่เล่นคอร์ด A นะครับ G ก็จะกลายเป็นอย่างนี้ครับ ตรงนี้นะครับก็ให้เล่นช้าๆนะครับ นะครับ ลองค่อยๆเล่นช้าๆดูนะครับ อีกทีแล้วกันนะครับ ตรงนี้เล่นยังไงก็ได้นะครับ นะครับก็จะไป จบที่ G นะครับ ถ้าเป็น A ก็เหมือนกันนะครับ ตรงนี้เล่นได้หลายรูปแบบนะครับ แล้วก็มาตรงนี้เนี่ย นะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ก็ลองดูนะครับ G หรือจะเป็น A นะครับ เป็นเทปแรกอาจจะผิดพลาดหน่อยเพราะไม่ได้จับกีตาร์มาประมาณสัก น่าจะ2 ปีแล้วครับตั้งแต่โควิด แล้วมือก็ยังเจ็บอยู่นะครับก็ ทดลองไล่สเกลดูนะครับพูดได้ง่าย นะครับ นะครับ ไล่ขึ้นไล่ลงไล่ขึ้นไล่ลงและอีกเพลงหนึ่งที่อยากจะแชร์ก็คือเพลงนี้นะครับ เป็นเพลงของอัศนีวสันต์นะครับ เล่นตั้งแต่อยู่มหาลัยนะครับ เป็นเพลง จังหวะคู่นะครับ จับที่ นะครับ จับคู่นี้ แล้วคู่นี้นะครับ นะครับ นะครับ เดี๋ยวเทปแรกเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมีทยอยมาในเทปต่อไป ขอบคุณมากครับจาก Crazy Single Daddy ครับ